หลังจากทำความรู้จักกับบัตรเครดิต และรู้จัก 7 เหตุผลดีๆ ที่แต่ละคนควรมีบัตรเครดิตติดตัวกันแล้ว แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเหล่านี้ สามารถคลิกไปย้อนดูคลิปเหล่านี้ได้ที่มุมขวาบนนะครับ ส่วน EP นี้เราได้ทำการรวบรวมตัวอย่างบัตรเครดิตระดับขั้นต้นที่คนทั่วไปหรือแม้กระทั่งเด็กจบใหม่ก็สามารถสมัครได้เพียงแค่มีเงินเดือนตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไปต่อเดือน และมีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป แถมฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้าและค่าธรรมเนียมรายปีแบบไม่มีเงื่อนไขด้วยนะครับ โดยบัตรที่เรารวบรวมมาใน EP นี้จะไม่รวมบัตรเครดิตร่วมที่ออกร่วมระหว่างธนาคารกับบริษัทพันธมิตร หรือห้างร้านชื่อดังต่างๆนะครับ เรามาดูบัตรแรกกันเลยครับ บัตรเครดิต KTC Cashback Visa Platinum มีสิทธิประโยชน์เบื้องต้นดังนี้ครับ รับเงินคืนกลับเข้าบัญชีสูงสุด 0.8% ทุกครั้งที่ใช้จ่าย บริการเลขาส่วนตัว 24 ชั่วโมง KTC Personal Assistant ช่วยจองโรงแรม ร้านอาหารตั๋วเครื่องบินเป็นต้น ประกันการเดินทางคุ้มครองสูงสุด 8 ล้านบาท ฟรีประกันอุบัติเหตุคุ้มครองวงเงิน 300,000 บาทนาน 90 วันนับตั้งแต่วันเปิดบริการบัตร บัตรถัดไปนะครับก็จะเป็นบัตรเครดิต SCB Up to Me สิทธิประโยชน์เบื้องต้นรับคะแนนสูงสุด 5 เท่าในเดือนเกิด รับคะแนนสูงสุด 3 เท่าในหมวดการใช้จ่ายที่เลือกเอง บริการเลขาส่วนตัว 24 ชั่วโมง ประกันการเดินทางคุ้มครองสูงสุด 4,500,000 บาท บัตรเครดิต Citi Ready Credit สิทธิประโยชน์เบื้องต้น กดเงินสดได้ทุกที่ ฟรีค่าธรรมเนียมการเบิกถอนเงินสดจากตู้ ATM ทุกธนาคารทั่วประเทศ สั่งเงินก้อนได้ทุกเมื่อและรับเงินภายใน 1 วันทำการ ผ่อนชำระสินค้าผ่านระบบแบ่งจ่ายรายเดือน Citi Pay Lite บัตรเครดิต Mastercard Titanium กสิกร สิทธิประโยชน์เบื้องต้น รับเงินคืน 1% เมื่อใช้จ่ายด้วยบัตร Mastercard Titanium กสิกร ที่สถานีน้ำมันซูเปอร์มาร์เก็ตร้านอาหารที่ร่วมบริการ รับเงินคืน 0.25% ในการใช้จ่ายอื่นๆ บริการ K-Email Statement บริการ KM Alert และผ่อน 0% ณ ร้านค้าที่ร่วมรายการ บัตร Central The First บัตร Central The One First Choice สิทธิประโยชน์เบื้องต้น รับคะแนน The One 2 เท่าเมื่อซื้อของในเครือ Central ผ่อน 0% ได้ทั้งห้างในเครือ Central รับส่วนลดในร้านค้าที่ร่วมรายการ บริการถอนเงินสด 24 ชั่วโมง ตรวจสอบสถานะสุขภาพทางการเงินได้ผ่านแอป YouChoose การแจ้งเตือนเมื่อมีค่าใช้จ่ายสูง รวมถึง Smart Privilege กับสิทธิพิเศษโปรโมชั่นต่างๆ เช่น ฟรีอาหารและเครื่องดื่มจากร้านค้าที่ร่วมรายการทุกวันอาทิตย์สิ้นเดือนและสิทธิพิเศษในเดือนเกิดเป็นต้น บัตรเครดิต TMB So Fast สิทธิประโยชน์เบื้องต้น รับคะแนนสะสมทุกการใช้จ่าย 10 บาท บริการแบ่งจ่าย TMB So Good 0% 3 เดือน ประกันการเดินทางคุ้มครองสูงสุด 6 ล้านบาท บัตรเครดิตกรุงศรีแพลตินัมสิทธิประโยชน์เบื้องต้น รับเครดิตเงินคืน 1% ที่สถานีบริการน้ำมันบางจาก แลกกรุงศรีพอยต์กับของสมนาคุณต่างๆ ผ่อน Apple 0%นานสูงสุด 10 เดือน แผนคุ้มครองบัตรเมื่อทำบัตรหาย Zero Liability ย้อนหลัง 24 ชั่วโมงก่อนการแจ้งอายัด และทั้งหมดนี้ก็เป็น 7 บัตรเครดิตที่เราได้เก็บรวบรวมข้อมูลมาให้ตามหลักเกณฑ์ที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ ก็คือเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป ฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้าและรายปีตลอดชีพไม่มีเงื่อนไข อย่างไรก็ตามนอกจากบัตรเครดิตเหล่านี้ก็ยังมีบัตรเครดิตอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายที่คุณสามารถหาข้อมูลได้จากเว็บไซต์ของผู้ให้บริการบัตรเครดิต หรือถ้าไม่อยากหาอะไรให้วุ่นวาย ก็สามารถติดตามช่องของเราได้นะครับ เพราะเราจะหาข้อมูลความรู้และข่าวสารทางการเงินมาแบ่งปันให้อยู่เสมอครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาถึงตอนนี้นะครับ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆ คนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ